อยู่ใส่ยาสูบหาให้ปู่ไหม ยาสูบอยู่ใส่
ลูกหลานพากันมา หลายผู้หลายคนตัวนี้
ปู่อยากสูบยา เอาแม่พ่อไปรับเอาน้ำพระอาจารย์
โอ้มื้อนี้สิ
เร็ว
เอาโชว์เอาลาภปูตัวนี้
แม่นเจ้าค่ะ
ลูกสูบหวานสูบยาน้ำลูก โอ้
ปู่อยากสูบยาแห้ง เพิ่นมาร่วมกันเพิ่นสิเปิดให้อีหลีบ่ปู่เปิด3ตัวตรงๆมันดังคับฟ้าเพิ่นเด้อ มันดังด้วย
มองอีมอง
แม่น
ลูกหลานก็มาแต่ไก่ปู่เอ้ยสู้มา
สมบัติของปู่ตัวนี้
มาขอสมบัติปู่ไปใส่ไปกินไปใส่
จ้า
มาทั้งไก่ทั้งไก่มาเบิดมาขอโชคขอลาภน้ำปูเปิดให้ลูกให้หลาน
มาเยี่ยมยามถามข่าวปู่มา ตาเซ่ยายจันก็มาตัวนี้สิเอาโชคเอาลาภมาให้ลูกหลานบ่ตาเซ่
ตาเซ่ก็มายายจันก็มา
มาไกลได้ยินว่าปู่ชีปะขาวอยู่นี่เพิ่นก็เลยแวะมาเยี่ยมมายามถามข่าวเสียเอาโชคเอาลาภมาให้ลูกให้หลานว่าซั่นว่า
เพิ่นสิมาซอยกันสร้างติปู่
บ่แม่นปล่อยให้ลูกให้หลานหรอบ่ตาเซ่
แต่เซ่ปล่อยแล้วแต่ว่าลูกหลานมันสิเบิกได้บ่นี่ มันมาตรงกันแท้กับ
คักแน่แท้
คือกันคัก แต่เซ่ยายจันเพิ่นก็เพิ่นก็อยากดังคือกันก็ซอยกันตัวร่วมกันตัว
ลูกหลานมา ที่มาขอเลขน้ำปูแม่นบ่
จ้า
ช่วงนี้ปู่สิให้ได้อยู่แต่ช่วงเข้าพรรษา ปู่อาจจะ นั่งถือศีลภาวนา เด้อสิให้ลูกให้หลานก่อนเข้าพรรษาอยู่ดอก
จ้า
ลูกหลานมาแต่ทางไกลๆเดี๋ยวโดนสั่งติดหนี้ติดสิน ผู้บางคนเขาไปทางหอดเหี้ยน
ถามฮอดเฮียนแล้วปู่เป็นหนี้เพิ่นเนาะ
ให้เขาก็มี
แม่นหน้าขี้นี่ล่ะหังคัก
เดี๋ยวโดนสาด
เดี๋ยวตนเดี๋ยวตนหน้าขี้เนี่ยตนละ
ปู่เอ้ย
เดี๋ยวตนหน้าขี้เนี่ยเด้อเปิด
สื่อน้ำเขาน่ะเขาดีดีดอก ขันน้ำเขามาทำปุ่นปลีอยู่หลังบ้าน
ผู้ใดเนาะปัด
ผู้บางคน ผู้บ่ได้โทษจงผู้ใด เมื่อนี้อยากมาคุยกับลูกกับหลานเห็นลูกหลานพากันมา ขอโชคขอลาภน้ำปู ปูก็เลยมีที่เด็ดให้ลูกให้หลานคือกัน ให้ฝ่าไปหาซื้อรางวัล
ยัน ยันบ่ท่านยันบ่ท่านกัน
สิพากันเอา2 ตัวหรือ3 ตัว
ขอ3ตัว
สาม
3ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งทั้ง2ตัว3ตัวบุเล่แต่ว่าขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง3ตัวตรงๆเลยปู่
แต่ตอนนี้จะเซ่มาให้แล้วตัวเดียว
ตัวเดียวกันใช่ไหม
มาให้คู่หนึ่ง
ให้คู่หนึ่ง
อีกคู่หนึ่งเป็นของปู่
ปู่ขอไว้ตัวให้ลูกให้หลานตัว
ตาเซ่ยายจันมา โอ้ชิวเราโทเป็นตะนายมากหลาย เราโท ลูกหลาน เอาแกบไปให้ดูตัวกระตู กินแต่แกบเสมอ
ตาเซ่แล้วกินแต่เหล้าขาวสิปู่
แม่
เราอัน
แม่นเหลาอีหยังที่มีแกบ
เราไห
เราให้
เออเราไหตัว
นี่ล่ะเพิ่นมากหลาย
อืม
ผู้ใดซื้อมาถวายเพิ่นแห่งได้ถือ3ตัว เด้อ ตาเซ่ ยายจัน
ตาเซ่กับโปรดลูกหลานโลด ปู่กับโปรดลูกหลานนี่กันมื้อนี้โปรดให้
ลูกหลานสิมา ก็สิให้ลูกให้หลานอยู่มื้อนี้ละ
จ้า
ใจเย็นๆก่อนแม่
ปู่สูบยา
จ้าให้ปู่เศร้าเมียก่อนเนาะ
สูบยา
สูบยาก่อน
เจ้าก่อนจะข้ามัน
เอาเศร้าเมียสูบยาก่อนปู่
ปู่มาแต่ไกลเซาเมียสูบยา ว่า ซื้อได้ พอเห็นเลขตัวนั้นแล้วน้ำตาไหลพรวมาเลยปู่ของมาเด็ก ซื้อในเว็บ
ซุมมีใบตองบ่มีติ
ซุมมีใบตองมีใบตองกล้วยบ่
บัญญาใบตองสิจ้า
แม่ กอกใหญ่ๆ
พุ่น
ห่อ
พุ่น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  แม่ไปทางพุ่นแม่
ใส่แม่ยาที่ไม่สูบใบตอง
แม่แม่แม่ แม่ไปทางพุ่นพุ่นทำพระอาจารย์พุ่นแม่เข้าไปทางพุ่น มีเบิดทุกอย่างเพิ่นมาแต่ทางไกลเพิ่น เอามาเอามาอีกเอามา โหลดให้ปูอิ่มๆโหลดสิได้สามตัวตรงๆพุ่นน่ะ
ออกใหญ่ๆปูมัก
เออกอกง่ายๆพุ่นน่ะ
เอาพุ่น ไปกับไปนี่วะ
ยาสมัยใหม่
นี่
ยาสมัยใหม่
อันนี้ยาสมัยเก่าเอาปู
แม่นๆเด้อปู่เอ้ย
สูบพันใบตองนั่นล่ะปู่บ่มักดอกยา
ว่า
พูดเลยปูว่าเพิ่นมัก
สมัยใหม่
ยาวอีกอ่ะ
ใบตองกล้วยสมัยโบราณเขาน่ะ สูบหอมกุ้มเพิ่น
โอ้ย
เนี่ยหอมนะปูเนาะ
มันติดบ่ล่ะน่ะปู
ติดบ่ปูติดบ่
น่ามีอุปถัมภ์
เอ้าติดแล้วกอกใหญ่บนหมดง่ายดอก
เด้อ สิได้มีเงินมีทองอยู่
ครับผม
น่ามีอุปถัมภ์
ปูที่นี่
มันบ่ติด
ปูที่นี่ครับผมถึงมันติดครับผม แล้วปูมันสมอด นั่นน่ะ ไม่ล่ะ
อีกบ่โดนเดียว ก็สิได้อัดได้แดงนำเขา ตอนนี้ ลำบากตากรรมไปซะก่อนใส่กรรมเฮาซะก่อนเด้อ เฮามีวิบากกรรม ต้องชดใช้ให้มันหมด แล้วเจ้าสิเป็นคนใหม่ พยายามถือศีลภาวนาให้มันดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี
เติมเงินเข้าไปใน เว็บ ซื้อในเว็บ แจ้งในเว็บ
เมียก็ลอง ฟังสิลองเขาเปิดไปผู้แม่เปิดไป
โอ้ยเขาเปิดจน มิดแท่งไว้มัน
เมียนี่ว่า
ผม
เมีย
อยู่เด้อปู
ของแม่เปิดในเว็บไหน เปิดไป
แม่บ่ได้เปิดอันซื้อในเว็บเดียวแม่มีแต่ซื้อน้ำเพิ่น
ถือศีลภาวนาสะก่อนเด้แล้วก็สิได้
บ่เป็น แต่ว่าแม่ไล่ส่งให้แล้วว่าเว็บนี้
จ้ะ บุญสร้างกุศล บารมีของเจ้าสิเกิดและเจ้าสิมีทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าที่อุปถัมภ์เด้อดวงของเจ้าเด้อ
แซ่บบ่ปู่ คือสูบไปแต่แซ่บแท้
สูบเป็นตาแซ่บอยู่ปู่
บ่แซ่บสิสูบบ่ สูบน้ำปูบ่ล่ะ
โอ้ยนักขี้สูบบ่เป็นแล้ว
โอ้ยบ่ได้ลงสูบยาโดนแล้ว แม่ล่างก็จะเก็บจังได บ่ลงสูบยาให้ปู่จักเทื่อปัญญาปู่บ่ผ่านหลังก็บ่สูบให้ปู่
ก็สูบบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> ปู่เป็นล่างเนาะ ปู่มาซอย ยังสิมีศูนย์อีกอยู่ติปู่ ห่วงแห้งให้ลูกหลานตื่นเนาะ
เอาไว้ล่านมา
บ้านไป
ปู่สิเขียนให้ลูกให้หลาน เซ่ก็ฝากมา
นี่ตาเซ่ก็ฝากมา ปูก็ให้แม่นๆที่กันตาเซ่ก็ให้ลูกหลาน ให้ลูกมีสินปู ย่านเห็นหน้า ย่านเห็นหน้า
จับ
จับไปเรา จับ
ยังห่วงสูบยาอยู่นะ
มือหนึ่งสูบยามือหนึ่งเจ็บ
โดนๆแล้วก็ได้สูบนี่
มันว่าหลังก็สูบให้
แต่สิฝากมาแล้วนี่เด้อ
จ้า
สำหรับของปู่
อันนี้ของปูเนาะ
แม่
อันนี้ของตาเซ่เนาะ
อันหนึ่งของตาเซ่ฝากมา81อันนั้นของปู
จ้า
071
ของแต่เซ่ฝากมา81
จ้า
สำหรับของปู่หางเดียว071ใกล้ๆกัน ให้ลูกให้หลานเอาไปร่ำไปรวย
จ้า
ให้ได้มีเงินมีทองกับทุกคนทุกคนเด้อนี่เด้อ
ธุสาธุ
ปูไปจับไว้เด้อปูเด้อตัวใดก็ได้จับไว้จับไว้
เอา ไป ปู่เขียนให้คักบานนี้
อันนี้เลขตาเซ่เด้
ถ้าบ่ถือก็แสดงว่าบุญบารมีของเจ้าบ่มี
อ อันนี้เลขปู071
ได้ยินบ่ลูกหลาน
เจ้าค่ะ
ให้พากันได้ อย่าสว่าบ่ได้ถ้าปู่มาบัดนี้ให้ได้สุขุสุคนเด้อ
จ้า ปูเอ้ยซื้อลอตเตอรี่ไว้กับตัวนี้อยู่สิได้รางวัลที่หนึ่งบ่
บ่ถือแต่คนตาย บ่ได้แต่คนนอน
ปูลูกหลานสิถือรางวัลที่หนึ่งบ่นี่ซื้อไว้ได้ลอตเตอรี่ตัวนี้
ผู้ใดมีชีวิตอยู่ ให้ได้สู่คู่สู่คน
สาธุเจ้าค่ะ
ปู่สิให้พรเจ้าขอให้เจ้าได้รางวัลใหญ่
สาธุ
ได้มาแล้ว ได้มาสร้างลานถ้ำซอยปู่เด้อ
จ้าจ้า ปู
ลูกหลานกำลังสิสร้างลานถ้ำให้ปู่ ลูกหลานมาบ่รุ่นบ่อึดหม่องจอดรถบัด
ลูกหลานบุญเดือดสิมาซอยปู
แม่น
ลูกหลานได้ลอตเตอรี่707แล้วมันสิได้รางวัลที่หนึ่งบ่
ได้รางวัลใหญ่อยู่
ได้อยู่แม่นบ่ปู
อันนี้มันเป็นความลับสวรรค์
จ้าจ้า
ปู่บอกบ่ได้แต่เจ้าสิได้รับรางวัลใหญ่อยู่
จ้า จ้า
ยามวันศีลวันพระวันพรให้เจ้าเก็บกันหาขอขมาผัวซะมันสิได้มีโชค
จ้า จ้าจ้าจ้าสิเตี้ยปูนั่นล่ะจ้า
เด้อ ให้รวยๆให้ลูกให้หลานมามื้อนี้มาทางไกลก็เดินทางปลอดภัย
จ้า จ้า
ปู่ขอให้ลูกให้หลาน มีเงินมีทองมีสมบัติมากมายให้ได้สู่กูสู่คนให้ถูกหวยรวยเบอร์
จ้า จ้า
เด้อ
มาเพิ่งบารมีปูนี่ล่ะจ้า
นั่นละลูกหลานได้แล้วให้ได้มาสร้างซอยปู่
จ้า
เด้อบัดนี้เด้อ
จ้า จ้าจ้าสาธุปู
อืม อันนั้นอีกไหม ดับแล้วนั่น ยาสูบปูดับแล้ว
มื้อนี้ ปู่สิสูบน้ำลูกน้ำหลานงวดหน้า
อืม
บ่ สิเอาไว้งวดหน้าให้ลูกให้หลานถือเลขถือเบอร์ปู่ค่อยสิสูบน้ำอีก
จ้า
มื้อนี้ ให้ลูกให้หลานได้3 ตัวไปแล้วให้เอาให้มันเป็น ผู้ใดบ่ซื้อก็บ่ได้ผู้ใดซื้อก็ได้ ปู่ขอให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห่งกันสุขสุขคน ขอให้มีโชคมีลาภมั่งคั่งพูนผลขอให้คิดทางไหนให้สำเร็จลุล่วง ให้พร3ประการลูกหลานขอให้รวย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 และรวย
สา
สาธุสาธุสาธุ
ธุ เอาละสิแม่เอาละสิ
งวดหน้าจังสิถูก
สิเอาใบเขียนให้
เรียบร้อยแล้ว
เอามาให้เราสรุป
เอาใบ
เอายัง
เอาอันใบ
ใบใดไม่ลองเอาใบสรุปมาเนี่ยเพราะสุดท้ายลง FC
กลับมาพญา
สรุปตัวเลขค่ะ ปู่ชีปะขาว ลงผ่านล่างไม่ไล่ค่ะ ปู่ชีปะขาวท่านให้ 071 กับ 81 ด้วยค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ อันนี้สำหรับท่านปู่ชีปะขาวค่ะ ที่ผ่านมาปู่ชีปะขาวก็ให้ปังๆตลอดค่ะแฟน FC แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะเด้อท้ายคลิปนี้แม่ไล่ขอให้แฟน FC กดไลค์กดแชร์ช่องแม่ไล่พารวยเนี่ยเด้อขอให้แฟน FC ถูกเลขถูกเบอร์ ให้มีเงินมีทองใส่ซอยกันสุขูสุคนสวัสดีค่ะ